สัมผัสบรรยากาศการขับทดสอบ Ferrari สองเก้าหก GTB Supercar วี หก Plug-in Hybrid รุ่นแรกจากค่ายม้าลำพอง เมื่อเร็วๆนี้ คาวาลลิโน มอเตอร์ ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่าย Ferrari ซูเปอร์คาร์สัญชาติอิตาลีอย่างเป็นทางการในประเทศไทย จัดงานขับทดสอบ Ferrari สองเก้าหก GTB ที่สนามแข่งรถปทุมธานีสปีดเวย์ เพื่อให้ลูกค้าและสื่อมวลชนได้สัมผัสสมรรถนะของ Ferrari สองเก้าหก GTB โมเดลเครื่องยนต์ วี หก พร้อมระบบขับเคลื่อนปลั๊ก-อิน ไฮบริดที่สร้างพละกำลังรวมได้สูงสุดถึง แปดร้อยสามสิบ แรงม้า สองเก้าหก GTB คือการพลิกโฉมของ Ferrari อย่างแท้จริง จากการเปิดตัวเครื่องยนต์แบบใหม่ เพื่อเข้าร่วมไลน์อัพกับโมเดลขุมพลัง แปด สูบและ สิบสอง สูบ ที่ได้รับรางวัลการันตีความยอดเยี่ยมมาแล้วมากมาย ที่มาของรหัส สองเก้าหก GTB เป็นการรวมตัวเลขความจุกระบอกสูบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซีซี และจำนวนกระบอกสูบของรถรุ่นนี้เข้าไว้ด้วยกัน โดยอักษร GTB เป็นตัวย่อจากคำว่า Gran Turismo Berlinetta เป็นการสื่อถึงการสืบทอดตำนานที่สร้างชื่อให้ Ferrari ในอดีต และเป็นการตอกย้ำว่าเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญแห่งยุคสมัยของโรงงานผลิตที่มาราเนโลของพวกเขา ขุมกำลัง Ferrari สองเก้าหก GTB จะใช้เครื่องยนต์ วี หก ทำมุม หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ขนาด หกร้อยหกสิบสาม แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่จะเสริมกำลังให้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลวัตต์ หรือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า โดยเป็นเทคโนโลยีที่ถ่ายทอดจากรถแข่งฟอร์มูล่าวัน โดยหากเลือกการขับขี่ในโหมด e-Drive จะขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตร รวมทั้งยกระดับแนวความคิดงดงามของฟังก์ชันต่างๆให้สูงขึ้นไปขั้น เมื่อดับเครื่องยนต์หน้าจอในรถจะเป็นสีดำสนิท ช่วยเติมภาพลักษณ์ที่เรียบง่ายให้กับห้องโดยสาร เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังอิตาเลียนสุดพิเศษ และชิ้นส่วนของอุปกรณ์สำหรับการใช้งาน เลือกใช้วัสดุที่ผลิตขึ้นด้วยเทคนิคขั้นสูง เพียงแค่แตะปุ่ม Start Engine ส่วนประกอบทั้งหมดจะค่อยเปล่งประกายขึ้นมา เผยให้เห็นความล้ำสมัยของเทคโนโลยีในรูปแบบของอินเทอร์เฟซที่ทันสมัย เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ และระบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ หน้าจอหลักติดตั้งลึกลงไปในกรอบบนแดชบอร์ด โดดเด่นด้วยพื้นผิวที่จงใจให้ดูเรียบง่าย ในส่วนของการทดสอบครั้งนี้ Ferrari สองเก้าหก GTB แสดงให้เห็นสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมด้วยการใช้เวลาเพียง สองจุดเก้า วินาที ทำความเร็วจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วไปแตะที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียงแค่ เจ็ดจุดสาม วินาทีจากจุดหยุดนิ่ง โดยความเร็วสูงสุดของซูเปอร์คาร์ วี หก ปลั๊ก-อิน ไฮบริด คันนี้จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขณะที่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ติดตั้งมาใน Ferrari สองเก้าหก GTB ทำให้การควบคุมมีความสนุกและเร้าใจมากขึ้น รวมทั้งการพัฒนา แอโรไดนามิกของ สองเก้าหก จี ที บี มุ่งเน้นไปที่การเพิ่มประสิทธิภาพของรถยนต์อย่างแท้จริง และมอบการมีส่วนร่วมของผู้ขับขี่ในระดับสูงสุด โดยใช้สถาปัตยกรรมใหม่ รวมทั้งปรับปรุงการใช้งานและการเข้าถึง ไม่เพียงเรื่องของสมรรถนะของรถเท่านั้น แต่รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่ layout ของโมเดล ปลั๊ก-อิน ไฮบริด มีความเอื้ออำนวยมากกว่าเดิม โดยระบบขับเคลื่อนนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่หัวใจกำลังเต้นอยู่ราวกับมีชีวิตของ สองเก้าหก จี ที บี เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้เปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ของเครื่องยนต์ วี หก ที่มีรากหยั่งลึกลงไปกว่า เจ็ดสิบ ปี โดยไม่มีใครเทียบเคียงได้ในวงการมอเตอร์สปอร์ตของ Ferrari อีกด้วย ในส่วนของแรงบันดาลใจจากการออกแบบ Ferrari สองเก้าหก จี ที บี นับเป็นวิวัฒนาการล่าสุดของรถสปอร์ตแบบ สอง ที่นั่ง Berlinetta เครื่องยนต์วางกลางโดยภาพลักษณ์และดีไซน์ได้รับการออกแบบจากทีมงานของ Ferrari Styling Center ต้องการนิยามเอกลักษณ์ของรถแบบ Berlinetta ด้วยการทำให้มีขนาดกระทัดรัดเป็นพิเศษ พร้อมรูปลักษณ์ที่สะท้อนความดั้งเดิมแบบต้นฉบับ แต่ทันสมัยมากขึ้นทั้งช่วงซุ้มล้อที่ให้ความรู้สึกดุดัน เสาหลังคาที่แข็งแกร่ง และกระจกหลังแนวตั้งแบบใหม่ สไตล์บริเวณด้านท้ายของ สองเก้าหก จี ที บี มีความแตกต่างอย่างชัดเจนจากดีไซน์ของรถสปอร์ตคูเป้ของ Ferrari รุ่นก่อนหน้านี้ โดยใช้สถาปัตยกรรมที่ให้ภาพลักษณ์เหมือนรถสไปเดอร์ ที่มีความไม่ต่อเนื่องระหว่างหลังคา และฝาครอบเครื่องยนต์ด้านหลัง ทำให้ สองเก้าหก จี ที บี มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเป็นที่จดจำได้ทันทีที่เห็น จุดเด่นซึ่งเป็นที่รู้จักมากที่สุดอย่างหนึ่งของการออกแบบ สองเก้าหก จี ที บี คือห้องโดยสาร ที่จะมีกระจกบังลมที่โค้งโอบล้อมไปถึงกระจกข้าง แบบเดียวกับที่เคยนำมาใช้ใน Ferrari รุ่น Limited Edition หลายรุ่นก่อนหน้านี้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงขีดสุดของ Road Car รูปแบบด้านหน้าเชื่อมโยงต่อเนื่องอย่างเป็นธรรมชาติกับเสาหลังคาด้านหลัง พร้อมด้วยฝาท้ายแบบโปร่งใสที่เผยให้เห็นเครื่องยนต์ที่เปรียบเสมือนงานศิลปะ สำหรับประเทศไทย Ferrari สองเก้าหก จี ที บี มีราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาท และสามารถเลือกจ่ายเพิ่มอีกราว สอง ล้านบาท เพื่อติดตั้งแพ็กเกจพิเศษ Assetto Fiorano โดยจะประกอบด้วยชุดแต่ง Aerodynamic และชิ้นส่วนพิเศษที่จะทำให้น้ำหนักรวมของรถเบาขึ้น โดยผู้ที่สนใจซูเปอร์คาร์รุ่นนี้สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จาก คาวาลลิโน มอเตอร์ ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่าย Ferrari อย่างเป็นทางการในประเทศไทย